เคซี่ตำยั่วสวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะเคซี่ก็เปิดร้านคือเก่านะคะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นร้านตำบักหุ่งอิงธรรมชาตินะคะบรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ตกแต่งด้วยสไตล์นี่แหละสไตล์เจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องคะน่ารักน่ารักความสะอาดนะคะ อิงธรรมชาติวัตถุดิบของเฮากับโซนสะอาดพรีเมียมนะคะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ ดูวัตถุดิบของเราด้วยนะคะ เราใช้มะเขือเทศจินดามะเขือเทศน้อยบ้านเฮานะคะมะนาวแป้นมะนาวเป็นบานมะนาวหอมมะนาวสวนมะนาวตะปูตะปูนะคะ ขนมจีนค่ะขนมจีนบีบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่คือขนมจีนเลยค่ะบรรยากาศร้านเรานะคะ ก็จะอิงธรรมชาตินะคะเฮ็ดเองนะคะห้านนี้ขายผลไม้ค่ะ ตอนนี้แม่ม่านกำลังไปเอาส้มโออยู่นะคะบรรยากาศเขามีหลายมุมจ้ามุมหนุนนั่งได้นะคะ มีเปด้วยนะคะ มุมนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันนะคะ มีองค์ปู่องค์ย่าคอยนะคะ ปกปักรักษานะคะเฮียนซานบรรยากาศร้านดีค่ะสั่งด้วยน้ำพักน้ำแรงของเคซีนะคะบารมีองค์ปู่นคราชรูปองค์นะคะรัฐแบนด้วยนะคะ มีหลากหลายมุมให้นั่งค่ะ จะบ่ว่าจะเป็นมุมนี้ก็ได้นะคะ มุมข้างในมีพัดลมด้วยนะสามารถนอนได้ กินแล้วนอนได้พี่น้องค่ะ มุมข้างในก็จะเป็นธรรมชาติเหมือนกันค่ะ มีโฮมมีนางกุ๊กกิ๊กค่ะ แต่ละมุมนะคะ ได้รับพลังบวกอ่ะมุมนี้มาหลายท่านนะคะ ถ้ามาหลายท่านก็จะสามารถนั่งมุมนี้ได้นะคะ อิงธรรมชาตินะคะ มามาแล้วรับพลังบวกไปเต็มๆด้วยจ้าฝากในด้วยค่ะเคซี่ตำยั่วๆนะคะปลาร้านัวร้อยล้านนะคะ หากเขามาหาได้นะคะ หรือจะอุดหนุนพานะคะราชแบนในเพจนะคะราชแบนได้นะคะบรรยากาศดีค่ะก่อนถึงวัดพระธาตุขามแก่น สี่ กิโลนะคะ ร้านเคซี่ตำยั่วอยู่สายมือนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เลือกนะคะนะคะ มีเราเราบริการดีมากๆนะคะ บรรยากาศร้านเราก็ดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศร้านเฮาดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เคซี่ด้วยนะคะ มือละสองโคกสามโคกค่ะ มือนึงบ่บ่ถึงสิบโคกเลยจ้าแต่ก็ต้องขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโรคและโควิดระบาดนะคะ ผู้คนก็บ่ค่อยมีเงินนะคะ แล้วผู้คนก็บ่ออกเป็นเดินทางไปไสนะคะเฮาก็เลยแบบว่าต้องขายนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ต้องได้ได้ก็คืออาจจะได้ค่ากับข้าวแต่ละมื้อเฮาเฮาก็ขายไปนะคะบ่เป็นหยังค่ะสู้ต่อไปพี่น้องค่ะ สาธุสาธุ